Thank you. ส่งงานร้อยเปอร์เซนตค่ะสำหรับบ่อกเก็บน้ำรูปทรงแผนที่ประเทศไทยค่ะก็สวัสดีค่ะวันนี้ยุพามาดูผลงานการขุดของทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองนะคะสำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นการขุดจัดสรรในพื้นที่3มไร่ค่ะพิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านนนดูตําบลสีสําราญอํเาเภอวังหินจังหวัดรีสเกตค่ะและเจ้าของแปลงก็คือคุณพี่ทวีคําชูนะคะโดยความต้องการของคุณพี่ทวีคือต้องการขุดบ่อกเก็บน้ำรูปทรงแผนที่ประเทศไทยและบ่อกเก็บน้ำรูปทร Infinity ค่ะสำหรับขั้นตอนการทำงานก่อนอื่นเลยทางทีมงานก็จะทำการวางแนววัดระยะให้ได้รูปทรงแผนที่ประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นก็จะใช้รถแมคโครในการเดินแนวให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการค่ะหลังจากวางแนวเสร็จทางช่างขุดก็จะเริ่มทำการขุดเลยค่ะ โดยการเปิดบอ่อลงไปก่อนนะคะ80เซนค่ะหลังจากนั้นก็จะขุดความลึกลงไปอีกที่5เมตรค่ะโดยรูปแบบการขุดของบอ่อนี้ก็จะเป็นการขุดแบบ2ตะพังนะคะหลังจากขุดเสร็จทางช่างขุดก็จะทําการปรับเกลี่ยรไร่ดินบริเวณรอบบอ่อนะคะโดยมวลดินที่เราได้จากการขุดบอ่อเราก็นํามาถมบริเวณรอบบอ่อนะคะเพื่อเป็นโคกปลูกป่าและเป็นโคกที่พักอาศัยค่ะโดยโคกทั้งหมดก็จะมีความสูงอยู่ที่1เมตรนะคะจากพื้นดินเดิมค่ะ หลังจากที่เราปรับเกลียรีสโลปบริเวณหลังคันและบริเวณขอบบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รายละเอียดงานงานประมาณนี้เลยค่ะหลังจากที่ทางเราได้ขุดจัดสรรพื้นที่เสร็จก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าได้เตรียมปางมาเตรียมคุมหน้าดินบริเวณรอบบ่อนะคะ และก็ได้นําตะไคร้มาปลูกเพื่อยึดหน้าดินบริเวณขอบบ่อค่ะเพื่อไม่ให้ดินสไลด์นะคะเมื่อเวลาโดนน้าฝนค่ะและสุดท้ายนี้สําหรับลูกค้าท่านใดที่กําลังมองหาทีมงานในการขุดออกแบบโค้งหนองนาสวนกเกษตรเชิงท่องเที่ยวสวนกเกษตรผสมผสานบ้านสวนนะคะสามารถติดต่อมาได้ทางทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองของเราเลยค่ะหรือโทรที่เบอร์0929600225เบอร์ยุ้ยค่ะโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยววันหน้ายูจะมาอัปเดตผลงานแปลงไหนให้ชมกันอีกก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ